ลงวิดีโอเฉยๆแล้วค่อยเอาไปลง YouTube
อ้าวเจริญพรโยม นี่ก็อยู่ที่ณวัดสนามคงวัดศรีสนามคงคา ยามเย็นเด็กๆก็มาช่วยกันรับบุญนะที่วัดศรีสนามคงคาทุกวันนะ เด็กๆทำ
โยนมากันนะคะ
โอ้ขยันกันจังเลยเป็นไง ใครเป็นหัวหน้าแก๊งเนี่ย ชื่อแก๊งอะไรเอ่ย ชื่อแก๊งอะไรนะ โอ้ ขยันกันจังครับ เด็กๆปิดเทอมก็มาเล่นกันที่วัด แล้วก็มาช่วยกวาดวัดรับบุญทุกวัน ก็ขออนุโมทนาบุญกับพวกเด็กๆ ที่มาช่วยกันรับบุญ เห็นเด็กๆก็มีความสุขดี ก็นึกถึงตอนเราเป็นเด็กๆนะโยมเนาะ งั้นเดี๋ยวให้เด็กๆทำงานต่องั้นแค่นี้นะโยมเจริญพรจ้า